เออขอโทษนะคะ ใช่คุณพี่พรหรือเปล่าคะ
จีน่า นี่คุณโจนัสแฟนพี่
อ๋อ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รู้วัฒนธรรมไทยด้วย
นี่ก็สวยไม่แพ้คุณพอเลยเนี่ย
เฮ้ยปากหวานแบบนี้นี่เองแถมพูดไทยชัดถ้อยชัดคำด้วยมิน่าพี่พรหลงจะไม่ยอมกลับเมืองไทย
ก็ว่าไปนะ
พี่
วันนี้พี่ขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปธุระกับคุณโจนัสนะคะ
อ๋อโอเคได้
ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยค่ะครูใหญ่จากหลักสูตรที่อ้อมนำเสนอมาวันนี้นะคะ อ้อมมองว่ามันเหมาะสมกับเด็กของเราแล้วนะคะ
แล้วอย่างหนึ่งสิ่งที่เราอยากได้คือประสิทธิภาพใช่ไหมคะ ถ้าเกิดมากไปเนี่ยเด็กอาจจะรับไม่ไหว แต่ถ้าระดับนี้เหมาะสม
เราน่าจะมีหลักสูตรเพิ่มขึ้นมาเกี่ยวกับกิจกรรมพิเศษให้กับเด็กๆ เพื่อเราจะได้มีรายได้เพิ่มลดค่าใช้จ่ายค่ะครูใหญ่คิดเห็นว่ายังไงคะ
จากที่ครูแหววพูดมาก็มีเหตุผลนะคะ
ค่ะ
ดูอย่างยกตัวอย่างเช่นว่า กิจกรรมสันทนาการแล้วก็การสนับสนุนนะคะ
แล้ว
ใช่ไหม
ช่วยกันคิด
ใช่ เอาอย่างนี้ไหมคะครูใหญ่ อ้อมขอเสนอว่าเราเสนอคุณแม่น้องนีนี่เนี่ยให้ได้รับรางวัลคุณแม่ดีเด่นประจำปีนี้เลยดีไหมคะ
ขอเสนอด้วยคนค่ะเพราะว่า
ต้องเป็นน้องโดนัทเท่านั้น
ก็ท่านสนับสนุนโรงเรียนเราสนับสนุนกิจกรรม
น้องโดนัทเนี่ยน้องบอกว่าเขามีพื้นฐานที่ดีจริง แต่ว่าการที่พื้นฐานที่ดีเราจะพัฒนาโรงเรียนและมีสปอนเซอร์
แม่น้องนีเน่ก็เหมาะสมท่านสนับสนุนโรงเรียนเรา
เป็นยังไงบ้างคะ ช่วงนี้ที่โรงเรียนยุ่งไหมคะ
ก็ยุ่งพอสมควรค่ะ เพราะช่วงนี้เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์การเรียน ห้องคอมพิวเตอร์เราจะต้องสั่งคอมพิวเตอร์เพิ่มขึ้นนะคะ ห้องประชุมก็ต้องปรับปรุง มีแอร์สั่งเพิ่มมาอีก ยัง คือมัน
ก็ไม่ต้องอะไรมากหรอกค่ะ แค่ท่านผอ.นะคะ เสนอชื่อลิต้าให้กับทางคณะกรรมการพิจารณา เรื่องแม่ดีเด่นปีนี้แค่นั้นเองค่ะ
หนูอยากบอกว่าหนูรู้ค่ะว่าความเป็นแม่เป็นยังไง วินาทีที่ทราบผล ทนปรับปลื้ม ไม่มีลืมดื่มด่ำใจสุขใดเหมือน สุดยินดีจะมีเจ้าอีก9 เดือน คอยย้ำเตือนให้ฟูมฟักด้วยรักจริง เลือดกี่หยาด นมกี่หยด หมดกี่อย่าง เพียรสรรสร้างทางเจ้าสุขพร้อมทุกสิ่ง แม้สุขเมื่อยเหนื่อยแค่ไหน ไม่ประวิง งามยอดยิ่งหญิงนี้หรือคือแม่เอ่ย
บุญคุณอันใหญ่หลวง